สวัสดีวันหลังสงกรานต์นะคะ พี่ๆจ๋าหยิบยกมาฝากเช่นเคยนะคะ จาก Premier League อังกฤษเวลาตีหนึ่งครึ่งนิวคาสเซิลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซนิวคาสเซิลเจ้าบ้าน ห้า เกมหลังมาทุกถ้วยทุกรายการนะคะ ชนะรวดมาเลยนะ ก็ฟอร์มเข้าที่เข้าทางชัดเจนละจ้ะตอนนี้ในลีกขยับขึ้นอันดับที่ สี่ ไปแล้วนะคะ ได้เอี่ยวไปแชมเปี้ยนลีกอีกด้วย ถ้าชนะวันนี้นะขึ้นอันดับ สาม ของตารางได้เลยละจ้ะพี่ๆจ๋าตั้งแต่ได้แชมป์มาเนี่ยพวกเขาผลงานยอดเยี่ยมไม่มีตกเลยนะคะดวลอีกฝั่งทีมเยือนพาเลซห้าเกมหลังผลงานก็ยังใช้ได้ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ลอยๆที่กลางตารางเรื่อยๆอันดับ สิบสอง นะคะต้องบอกว่าเกมนอกบ้านของพาเลซเนี่ยไม่ดีเลยนะคะ เกมเยือนก่อนหน้าก็พ่ายให้กับแมนซิตี้ที่ สอง ประตูต่อ ห้า และก่อนหน้านั้นก็ยังมีไปเสมอทีมบ๊วยอย่างเซาท์แฮมป์ตันมาแล้วนะจ๊ะ แม้พาเลซจะสภาพสมบูรณ์กว่านะคะ แต่ถ้าว่ามาเยือนแบบนี้เชื่อใจลำบากแล้วจ้ะพี่ๆจ๋ามองว่าเจ้าถิ่นทำได้ดีต่อเนื่องและน่าจะเอาชนะได้ที่สุด วันนี้น้องเชียร์เป็นเจ้าบ้านสาลิกาดงไปแล้วกันค่ะ
จากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายเวลาตีสอง เรอัลมาดริดเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของอาร์เซนอล ใครจะไปเชื่อล่ะคะว่าทีมที่ได้ชื่อเป็นเจ้าแห่งแชมเปี้ยนลีกอย่างเรอัลมาดริดเนี่ยจะโดนอาร์เซนอลกดยับในเลกแรกมาถึง สาม ประตูต่อศูนย์ แต่เกมนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ละจ้ะพี่ๆจ๋าเพราะเรอัลมาดริดเนี่ยจะได้กลับมาเล่นในบ้านเพื่อแก้ตัวนะคะ แต่ถ้าวัดจากสถิติเดิมๆเนี่ยก็ชนะได้ไปบ่อยถึง หก จาก เจ็ด แมตช์ล่าสุดกดไปถึง ยี่สิบ ตุงนะคะ เสียแค่ เจ็ด เท่านั้นเอง ถ้าอาร์เซนอลเล่นได้แบบเกมที่ผ่านมาก็เชื่อว่าน่าจะยันเพื่อผ่านเข้ารอบได้ละค่ะ แน่นอนว่าโอกาสนั้นออกได้ทุกหน้าพี่ๆจ๋า อาร์เซนอลน่าจะมาแบบ play safe นะคะ ทางเจ้าบ้านก็ต้องกดดันค่อนข้างที่จะหนักเลย มองว่าเกมนี้แนวรุกเจ้าบ้านราชันชุดขาวยังคงอันตรายเชื่อว่าเอาชนะได้ละค่ะ เชียร์เจ้าบ้านราชันชุดขาวไปเลยนะคะ ส่วนจะผ่านเข้ารอบไหมอันนี้เราต้องมาลุ้นกันในเกมอีกทีละค่ะแชมเปี้ยนลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายเวลาตีสอง อินเตอร์มิลานเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาเยิร์นมิวนิกเกมแรกนะคะ บาเยิร์นเปิดบ้านพ่ายให้กับอินเตอร์มิลานมาก่อนที่ หนึ่ง ประตูต่อสอง ทั้งที่รูปแบบเกมสูสีละค่ะ แล้วก็เป็นทางฝั่งของเสือใต้ที่มีโอกาสจบได้หลายครั้ง แต่ขาดความเฉียบคมเท่านั้นเองนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ทัพงูใหญ่เนี่ยใช้โอกาสไม่เปลืองนะคะ แล้วก็ชนะได้ไปก่อนในเกมแรก เกมนี้ได้เปรียบลงเล่นในบ้านยิ่งทำให้พวกเขาเล่นได้แบบไม่ต้องกังวลอะไรมากละค่ะ ต่างจากบาเยิร์นที่กดดันพอสมควรเลยนะคะ และต้องเปิดหน้าแรกเพื่อทำประตูละจ้ะ ตรงนี้เนี่ยน้องมองว่าน่าจะเข้าทางอินเตอร์ที่เล่นจังหวะสวนกลับและฉาบฉวยได้ดีนะ เกมรับเสือใต้พลาดง่ายละค่ะพี่ๆจ๋าดูแล้วทัพงูใหญ่ลุ้นย่ำแค้นได้อีกเกม และน่าจะผ่านเข้ารอบไปได้วันนี้เชียร์เจ้าบ้านงูใหญ่ไปได้เลยค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะพี่ๆจ๋าฝากกดติดตามน้องไข่เจียวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ